ลุยไม่รู้โรย
ลุยเลยลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้า ประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น Let's go, let's go, let's go. ลุยรู้โรย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการลุยไม่รู้โรยนะครับ รายการที่จะทำหน้าที่เป็นมิตรแท้สำหรับผู้สูงวัยนะครับ ที่จะสร้างทั้งความสุขความสนุกสนานความเบิกบานในชีวิต รวมถึงเสริมพลังในการมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่าด้วยนะครับ การกลับมาอีกครั้งของลุยไม่รู้โรยคราวนี้กลับมาในรูปแบบของ Magazine on ที วี นะครับ ในชื่อลุยไม่รู้โรยสูงวัยดีๆนะครับ โดยแบ่งออกเป็น สาม คอลัมน์ที่น่าสนใจนะครับ สาม คอลัมน์ที่ว่านั้นมีอะไรบ้างไปติดตามชมกันได้เลยครับคอลัมน์ยิ่งสูงวัยยิ่งสูงค่าพบกับครูโขนวัยเกษียณที่หัวใจยังเต็มเปี่ยมด้วยความเป็นครูที่พร้อมจะถ่ายทอดศิลปะการแสดงซึ่งเป็นมรดกของแผ่นดินสู่คนรุ่นลูกรุ่นหลาน คอลัมน์สวอบตพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับป้าสมบูรณ์หนึ่งเดียวของการทำขนมเต่าแห่งตำบลเขาสมอคอนอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี และคอลัมน์บำรุงใจที่จะตอบทุกคำถามที่เป็นปัญหาคาใจของผู้สูงวัยให้ได้รับความกระจ่าง ทั้งหมดนี้ในลุยไม่รู้โรยสูงวัยดีดียิ่งสูงวัยยิ่งสูงค่าวันนี้ผมเดินทางมาที่ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีในอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ ในทุกๆวันเสาร์และอาทิตย์อาคารแห่งนี้จะถูกแปลงสภาพเป็นห้องเรียนเล็กๆที่เด็กๆกว่า สามสิบ ชีวิตได้มีโอกาสมาเรียนรู้ศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยนั่นก็คือการแสดงโขน
หน่อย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 
และบุคคลที่ทำหน้าที่ถ่ายทอดวิชาความรู้เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้ได้ไร่รำเพื่อร่วมอนุรักษ์ศิลปะเก่าแก่แขนงนี้ก็คือคุณครูวัยเกษียณหรือคุณลุงใจดีของเด็กๆที่ชื่อชูชีพ Khunadd ท่านนี้แหละครับ
ตึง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  ทองพระ ยุบ มือขวาเข้าอกยกขาซ้ายกาว
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหเด็กเยอะเลยนะครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้มีเด็กอยู่กี่คนแล้วครับครูชีพเนี่ย
เด็ก ปกติเด็กมันจะเยอะกว่านี้แต่วันนี้ก็ประมาณสัก ยี่สิบสามสิบกว่าคนประมาณสาม
โอ้นี่ก็นี่ก็ยี่ ห้ากับอ๋อปกติก็จะมีเด็กมาเรียนแบบนี้เกือบเกือบสามสิบกว่าคน
มีเยอะครับมาใหม่มาเก่าของรุ่นเก่าก็เลิกไปแล้วรุ่นใหม่มาใหม่ตอนนี้มาเยอะมาเยอะเหมือนกัน
ครับ ครับ อืม ครับแล้วเด็กๆมาจากไหนกันครับส่วนใหญ่นี่
เด็กก็จะมาจากลำลูกกา
ครับครับ
อย่างตัวเล็กมาจากลำลูกกาตอนนี้ก็อยู่ย่านแถวนี้ฮะวัดปุนาวาสนี่เอง
อืม โอ้มาถึงลำลูกจากลำลูกจากลำลูกกานี่จากรังสิตเลยนะครับ
ใช่ครับมามาเยอะ
อ๋อฮะฮะ
บางทีจากนครปฐมนะแล้วก็ที่ก็อยู่เป็นบุรีรัมย์แต่บุรีรัมย์นี่มาไม่ได้แน่
ครับ อืม ฮะฮะ
ต้องมีเวลาไปหา
ครับอ๋อก็มีจากจากที่ไกลด้วยแล้วก็มีจากพวกละแวกละแวกอยู่ละแวกละแวกนี้ด้วย
มีฮะ มีเยอะมีเยอะ ใช่ฮะ
ครับ
นอกจากเขตบางซื่อแล้วยังยังเราเราอยากไปทั่วนะขยายวัฒนธรรมไปทั่ว
ครับ อืม แล้วนี่อายุเท่าไหร่กันครับครับครูชีพ
ก็ประมาณห้าขวบ
ผู้ห้าขวบก็มาแล้วเนาะ
มีมีห้าขวบนะ
แต่ทั้งหมดนี่คือมาเรียนกับครูชีพนี่คือไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไร
ค่าใช้จ่ายเราไม่ได้เรียกร้อง เราให้สิทธิสำหรับทุกคนฟรีหมดเพราะว่าเพราะว่าคนรวยคนจน
อ๋อ ครับ อืม
คนจนไม่มีเงินจ้างแต่เราคิดว่า
ฮะ
ให้เทียบถ้าเทียบเดิม อย่างเดียวกันแบบว่าจะไม่มีมาแยกแยะสำหรับคนรวยคนจนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ครับ
นะให้ทุกคนมีวิธีทางกับมีโอกาสมากกว่า
อืม ทำอะไรบ้างครับเริ่มต้นนี้
แล้วก็มา เริ่มต้นจากขั้นพื้น นั่งตบเท้าดัดแขนดัดขาอะไรเงี้ย
ครับ
เป็นฐานออกมา
ครับอืมอืมแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มสอน
เริ่มสอนใส่ท่า
ฮะ
ใส่ท่าขบวนท่าต่างๆ
ครูชีพแล้วอย่างเด็กมาถึงนี่ครูชีพดูยังไงครับว่าจะให้เล่นตัว ยักษ์ตัวลิงตัวพระตัวนางนี่นะครับ
ก็คือเดี๋ยวเราต้องดูว่าเด็กพื้นฐานการเต้นการรำ
อืม
นะเราจะให้ดูเด็กก่อนว่าแต่ละคน พูดถึงว่าตัวเล็กตัวเล็กกันเนี่ยผมพาไปดูครับแล้ว
ฮะ อ๋อสวัสดีครับชื่ออะไรครับนี่
อ่า
ชื่อไดมอนด์ครับ
ชื่อไดมอนด์อ่าแปลว่าอะไรไดมอนด์เนี่ย
เพชรครับ
อ๋อไดมอนด์แปลว่าเพชร
อ่าใช่ได้ใช่ได้
<laughs> และไดมอนด์อายุเท่าไหร่เอ่ย
อายุห้าขวบ
อายุห้าขวบเองเหรอห้าขวบครึ่งแล้วเล่นเป็นตัวอะไรครับนี่
หนุมาน
เป็นหนุมานเหรอนี่มาอยู่กับครูชีพนานหรือยังครับตรงนี้
นานแล้วครับอันนี้นานแล้ว
นะอืมแล้วมามาถึงครูชีพดูยังไงครับให้ไดมอนด์นี่เล่นเป็นเป็นลิงนะ
คือ ใบหน้าเขาจริงๆเขาหน้าเป็นพระรามนะแต่ว่าโอกาสข้างหน้าไม่แน่แต่ว่าตอนนี้ให้เป็นลิงคือเขาตัวเล็กมันน่ารักก็คือดูแววเขา
อืม ครับ อืม ฮะ
ว่าเออลักษณะเป็นลิงแต่เขาทำได้เหมือนลิง
ครับครับ
แล้วก็โอเคแล้ว นี่คือแววแววขึ้นแล้ว
อืม ฮะฮะไหนไหนไหนทำท่าลิงให้ทำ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 ท่าลิงให้ดูหน่อยสิอ๋อนี่
นะ ทำท่าลิงด้วยสิ นี่ฮะ
<laughs> แน่แน่คล่องแคล่วเนาะเออ
เขาจะออกเลย
ครับ
ออกถ้าบอกลิงถ้าตัวตัวพระล่ะตัวพระสมมติว่า
อืมเอาตัวพระ
สมเด็จพระราม
แน่นี่ตัวหล่อ
สุริวงศ์อันนี้ตัวหล่อ
อืม
น่า
<laughs> นั่นแน่
เห็นไหม เอ็นดู เข้าก่อน
แล้วแล้วครูชีพมาเริ่มต้นสอนโขนให้กับเด็กๆนี้ตั้งแต่กี่ปีแล้วครับ
ทั้งหมดสิบแปดปีแล้ว
สิบแปดปีแล้วเนาะอืมแล้วพวกความรู้เรื่องโขนนี่ครูชีพ
ครับผม
เรียนรู้มาจากไหนครับเติบโตมายังไงบ้าง
จริงๆผมได้เป็นจากคุณลุงโจหลุยหรือว่าสาครยางเขียวสด
อืม อย่างที่เราจะพูดถึงแบบมีชื่อเสียงเรื่องหุ่นกระบอกเนี่ยนะครับ
สาขาละครเล็ก ใช่ใช่ใช่ฮะ
ไงครับมันเริ่มต้นยังไงครับถึงอยากจะเอาวิชาโขนมาสอนให้กับเด็กๆได้
จริงๆผมมองอย่างนี้ว่าเด็กยากจนหรือชุมชนนะ
ครับ
ก็กำลังที่จะ หันเหไปทางที่ผิดๆแล้วก็
อืม
ผมก็เป็นห่วงวัฒนธรรมที่ผมเป็นอยู่แล้ว
ฮะ
ผมก็อยากให้วัฒนธรรมได้อยู่
อืม
และถ้าให้เด็กเยาวชนได้สื่อสารวัฒนธรรม
ครับ
ก็อยากให้เด็กๆที่ด้อยโอกาสได้มีโอกาส
อืม
เพราะตรงนี้เราก็อยากจะใช้วัฒนธรรมนี้เข้าไปเรียนให้เด็กได้เรียนรู้เพื่อหา วิชาชีพของตัวเองนะฮะแบ่งเบาภาระครอบครัวให้มีรายได้
ครับ อืมอืม
ตรงนี้ผมคิดมองมุมมองตรงนี้แว้งมา อ้าว ทางสูง เข้าใจไหม ปั๊บ เต็งเต็งเร่งเต็ง เต็ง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 
ก็คือ KruChucheep ก็ สอนให้หนูมีความรู้ทางด้านเนี้ยค่ะก็ คือตอนแรกก็รำเป็นอย่างเดียวก็พอมาเรียนครูก็ให้โอกาสให้ออกงานแล้วก็ได้มีโอกาสมาเรียนโขนก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ที่น่าสนใจดีค่ะ
สอนการร้อง การรำ การเล่นประยุกต์ สอนมารยาทต่างๆ ในการออกงานทางสังคมเงี้ยค่ะ แล้วก็สอนให้เรารู้จักใช้แล้วก็วางตัวในสังคมด้วยค่ะ
ก็รู้สึกว่า KruChucheep เป็นคนเป็นเป็นครูที่มีความเสียสละครับ เสียสละอย่างสูงเลยแล้วก็เผยแพร่วัฒนธรรมกับเด็กรุ่นใหม่ๆซึ่งผมคิดว่าเอ่อ น้อยคนครับที่จะทำอย่างนี้ครับ
แล้วอย่างอย่างเด็กเด็กมาเรียนกับครูชีพนี่ อันนึงแหละได้ความรู้ในเชิงโขนแล้วนอกนั้นครูชีพสอนอะไรเด็กๆอีกครับ
ว่าหนึ่งสอนคุณคุณธรรมให้เขามีระเบียบวินัยการไหว้คนให้รู้จักว่าเออนี่ผู้ใหญ่นะเขาทักทายแล้วก็นอบเขา
อ่า
อ่าสองการเดินด้วยมารยาทสามคำพูด
ครับ
สี่ด้วย อ่า กิริยาของตัวเองสุภาพเรียบร้อย
อืม อืม
คือเราสอนคุณธรรมต่างๆนะฮะให้เด็กได้มีคุณธรรม
ครับ
ทำความดีหมายถึงว่าต้องมาเรียนรู้ผมมองแล้วว่าเด็กเนี้ยอ่าเขาจะเป็นพลังให้สำหรับผม ที่ผมมีชีวิตที่ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นโรคหัวใจทุกวันนี้
อืม ครับ อ๋อตอนนี้มีโรคประจำตัวอีกโรคหัวใจ
ก็โรคหัวใจแล้วก็
อ๋อ
สายตานี่คือบอดไปครั้งหนึ่งแล้วทีนี้เราก็เลยไปไปรักษามาได้แค่แปดสิบเก้าสิบมองไม่ชัดหรอกผมใส่แว่นเติบขนาดเนี้ย
ครับ คือตา ตาไม่ค่อยตาไม่ค่อยดี
ไม่สามัคคีแล้วแต่ว่าไม่ห่วงอ่ะเขาบอกให้ผ่าตัดผมไม่ไม่ไม่ไปเพราะว่าเป็นห่วงว่าอะไรห่วงเด็กๆมากกว่า
อ่าฮะ อืม
กลัวถ้าเราไม่อยู่แล้วเด็กมันก็เพ่นพ่านอะไรนี้
ครับ
มันไม่มามา กลุ่มเหมือนก้อนแล้วใช่ไหม
อืมอืม
ก็ไม่เป็นไรได้โอกาสเมื่อไหร่เขาก็ไปเราคิดอย่างนั้นนะไม่ได้นึกถึงตัวเองแล้ว
อืม ฮะ อืม
ถ้าเราเนี่ยเป็นอะไรไปเนี่ย เด็กไม่มีใครสอน
อืม
อ่าสองเพราะเด็กมันหิวใครจะหาให้มันกิน
อืม
สามเด็กมันอยากมีสตังค์แล้วใครจะหาตังค์ให้มัน ผม
อืม
ทีนี้ตัวเองก็คิดมาว่าเราต้องช่วยมันนะ
ครับ
เพราะว่ามันถึงไม่ใช่ลูกหลานเรา ใครจะทำแบบนี้ไม่มี
อืม
ใช่ไหมฮะผมคิดว่าผมทำอะไรก็จะบ้าหรือเปล่าช่าง
ครับ
ผมบอกว่าผมทำเพราะผมสะใจผมสบายใจ
อืม
การทำแล้วสบายใจทำทำให้สบายใจอย่าทำ
อืม
ใช่ไหมฮะอย่าไปฝืนทำ
ครับ
ฝืนทำรู้เลย
อืม
แค่นั้นนิดเดียวคนที่เราทำด้วยความตั้งใจเราอยากสู้ชีวิตเพื่ออนาคตของเด็ก
อืม
เพื่อให้ประชาชนสังคมได้เห็นว่าศิลปวัฒนธรรมนี้ช่วยคนได้
ครับ อา
และผมเป็นครูที่ยากจนแต่ผมมีใจช่วยผมเจ็บผมป่วยผมว่าเมื่อไหร่ก็ตาย
อืม
ไม่รู้
ครับ
เสร็จแล้วตายแล้วมันก็จบกันแต่ตอนนี้มีลมหายใจถามว่า
เออ
เอาทำอะไรได้
ครับ
เราก็เอาตรงเนี้ย เพื่อขยายวัฒนธรรม ผมอยากจะมีจุดเปลี่ยนให้กับ คนรุ่นเราคราวเดียวกันกับคนรุ่น
อืม
คนรุ่นหลัง
ครับ
หนึ่ง อย่างชีวิตประจำวันของผมเนี่ย ผมว่าเกิดมาตอนเอ่อตื่นมาตอนเช้าทำอะไร
อืม
ใช่ไหมฮะ ผมก็เลยบอกว่าให้คนมองเห็นว่าเราเนี่ย ในกิจวัตรประจำวันของเราได้ทำอะไรบ้าง
อืม
หนึ่งออกกำลังกาย
ครับ
เพื่อสร้างสรรค์ให้ตัวเองแข็งแรง
อืม
ผู้สูงอายุ ก็ต้องทำแบบนี้เพราะว่าคนเราตอนนี้นั่งนอนมันก็ไม่ไหวนะ เช้าขึ้นมาก็เหมือนไทยเก๊กอะไทยเก๊กไทยเก๊กก็มันก็มีการโย
อา
นะอ่ะมันก็เหมือนลำใช่ไหมฮะ
อืม
จากนี้เป็นไทยเก๊กเราก็เปลี่ยนเป็นลำมันก็จะได้ส่วนมือไม้หมดใช่ไหมฮะ
อ๋อ อา ครับ อ๋อ นี่ KruChucheep ก็ดัดแปลงเองเลยอา
อ่าดัดแปลงก็คือลำมือเราก็ได้วิชาเพิ่มเติม
ครับ
แล้วออกกำลังกายนะ
อืม ๆ
เสร็จแล้วเราก็ จากทานข้าวทานปลาจะ ทำหัวโขน
ถึงวัยเกษียณ หกสิบ นี่ยังมีความฝันไหมครับ KruChucheep
คนเรามันก็มีการฝันอยู่ไม่เลิกนะ
ยังอยากทำ อืม
มันก็ฝันเรื่อยไป
ครับ
ฝันไปแล้วแต่มัน
ยังอยากเห็นอยากทำอะไรบ้าง
โอ้โหก็ยังเดิมๆก็ตอนนี้ลงละครผมไม่ค่อยอยากแล้วนะ
อ๋อ สมัยก่อนนี่อยากมีโรงละครเป็นของตัวเองเพื่อที่จะได้แบบเปิดแสดง
ผมบอก อ่าใช่ เปิดอ่าใช่ใช่เดี๋ยวนี้ก็เลยคิดว่าเอออย่าไปมันไปเกินไกลเกินไปแล้วสำหรับเราเอาแค่เราอยู่ได้ก็ดีแล้วหนึ่ง
อะไรอย่างงี้เหรออา ครับ อืม ๆ ครับ
เวลานี้เราฝากวัฒนธรรมไว้เป็นกลุ่มเป็นก้อน
อืม
ผมว่าก็ภาคภูมิใจก็ดีแล้วที่มีเด็ก เข้ามาเรียนแล้วก็สื่อสารวัฒนธรรมไปทั่วอาณาจักรผมว่าโอกาสของคนเรานะถ้ามันจะเป็นอะไรสักอย่างมันก็เป็นจริงไหมครับ
อืม อื ม ๆครับๆอืมแสดงว่าทุกวันนี้ก็เหมือนแบบมีความสุขอยู่กับงานในปัจจุบันที่ทำอืม
ไปฟาดฝันมากไม่ไหว ผมคิดนี่ ใช่ใช่ฮะ ผมก็รู้แล้วว่า คนเราเนี่ยบางคนเขาไม่รู้นะแต่สำหรับผมเนี่ยบอกว่าวิชาชีพที่ผมเรียนอยู่ทุกวันนี้ผมยังเรียนไม่จบ การทำหัวโขนผมก็ยังเรียนไม่จบ
อ๋อเหรอ ครับครับ
ทุกอย่างต้องเรียนอยู่อยู่แล้ว
อืมอืม
ผมว่าไม่จบ
ถึงบอกหกสิบแล้วก็ยังเรียนไม่จบ
ไม่จบผมบอกผมไม่จบสิ้นคนอื่นเขาจบแต่ผมไม่จบก็ถามเอ๊ะทำไมไม่จบก็ผมจะต้องเรียนต่อเพราะผมจะไม่มีความรู้ถึงขนาดจะต้องจบอ่ะ
อืม ฮะ อืม
มันต้องเรียนไปเรื่อยๆจนจะตายอ่ะ
ครับ
มันเรียนจนต้นตาตายใช่ไหมฮะใครบอกว่าจบ
อืม
ผมว่ายังไม่จบก็เพราะผมไม่จบ
ครับ
การเล่นโขนก็เรียนไม่จบ ทำหัวโขนก็เรียนไม่จบ
อืม
คุณธรรมผมก็ยังเรียนไม่จบ
ครับ
ผมต้องเรียนต่อไป
อืม
เรียนไปอีกเยอะ
ครับ
นานเท่านานจนกว่าจะหมดลมหายใจ
อืม สำหรับช่วงสวอบตในสัปดาห์นี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปยังเขาสมอคอนอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะครับที่นั่นมีคุณป้าท่านหนึ่งทำขนมที่ชื่อว่าขนมเต่าได้อร่อยมากนะครับจนถือว่าเป็นขนมขึ้นชื่อของตำบลเลยทีเดียวมีเคล็ดลับมีวิธีการอย่างไรบ้างไปติดตามชมกันนะครับ
ช่วงสวอบตวันนี้เราเดินทางมาที่ตำบลเขาสมอคอนอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีครับ ที่นี่มีคุณป้าท่านหนึ่งและเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นที่สืบทอดการทำขนมเต่าขนมโบราณท้องถิ่นสูตรดั้งเดิมหนึ่งในตำรับอาหารที่เคยถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมาแล้วคุณป้าที่ว่านี้ก็คือป้าสมบูรณ์วีรประสิทธิ์ท่านนี้ครับ ขนมเต่าที่ป้าสมบูรณ์สืบทอดวิชามาจากคนรุ่นก่อนนั้นเป็นขนมที่ใช้วิธีการนึ่งมีสีน้ำตาลอ่อนพิมพ์เป็นรูปตัวเต่าด้านนอกเป็นแป้งมีไส้ด้านในกินเมื่อไหร่ก็ฟินเมื่อนั้นล่ะครับ
นี่กินตอนร้อนๆเนี่ยนะครับ แป้งเนี่ยมัน มันจะนุ่มไปเลย นุ่มแล้วก็หนึบรวมไปกับไส้ข้างในที่มันมีความกรุบๆของมะพร้าวด้วยนะครับโอ้โหมันเข้ากันมาก ละมุนลิ้น
ไม่เฉพาะผมเท่านั้นหรอกนะครับที่รู้สึกว่าขนมเต่านั้นช่างละมุนลิ้นซะเหลือเกินชาวบ้านแถบนี้เขาก็ติดใจในรสมือการทำขนมของป้าสมบูรณ์ด้วยกันทั้งนั้นภายในตำบลเขาสมอคอนจึงไม่มีใครไม่รู้จักป้าสมบูรณ์ครับ
ยายสมบูรณ์ทำขนมเต่า อร่อย หวาน มัน
กินบ่อยไหมขนมเต่าของ
กินทุกครั้งที่เขาทำอะค่ะ
ป้าสมทรง
เพราะเขาทำทุกวัน
เป็นแม่ครัวอันดับหนึ่งทำขนมอร่อย
ไม่มีใครทำได้อะเพราะว่าทำยากนะ แต่ป้าเก่งนะก็สืบทอดมาได้
อะไรมีงานเขาก็ไปช่วยงานศพงานแต่งอะไรเงี้ยก็ไปช่วยกันทำ
ป้าสมบูรณ์เป็นแม่ครัวที่ทำอาหารได้ถูกปากทั้งคาวและหวานนะครับและโดยเฉพาะขนมเต่าที่แม้จะย่างเข้าวัยหกสิบแล้วแต่ป้าสมบูรณ์ก็ยังตื่นมาทำไส้ปั้นแป้งนึ่งขนมแทบจะทุกวันครับ
ถ้าไม่ได้ไปไหนจะทำทุกวัน ถ้าไปไหนได้ต้อง
เออ
สละกันหยุด
อืมวันไหนที่ไม่ได้ทำขนมเต่าแล้วมันเป็นยังไงครับป้า
โอ้ มันหงอย มันเหงา มันเพลียละเหี่ยใจกันไปหมดนอนกันกระปวกกระเปี้ยเราพูดกันเรื่องจริง
เออเออ อืมอืมทำแล้วมันเป็นยังไง
มันมีความสุขดีก็ทำไป
เออ
จริงอย่างที่ป้าสมบูรณ์บอกไม่มีอะไรสุขใจเท่ากับการได้ทำในสิ่งที่เรารักนะครับ เฮ้ชักอยากรู้แล้วสิครับว่าขนมเต่าอันลือเรื่องรสมือป้าสมบูรณ์ที่ว่ากันว่าทำยากทำเย็นนั้นเคล็ดลับสูตรเด็ดอยู่ตรงไหนหนอ
ช่วงนี้นะครับก็เป็นกระบวนการที่ป้าเนี่ยก็จะมาทำไส้
ทำไส้ก่อน
แสดงว่าเคล็ดลับในการทำขนมเต่านี่ก็อยู่ที่ไส้ด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่ ถ้าไส้อร่อยก็อร่อยเนี่ย
แน
เออเอาจ่ริงๆนะ
เออ
ไส้ขนมเต่าที่ป้าสมบูรณ์บอกว่าเป็นเคล็ดลับความอร่อยทำมาจากถั่วเหลืองซีกที่นำไปนึ่งจนสุก แล้วนำมานวดกับเนื้อมะพร้าวขูดที่ใช้เฉพาะสีขาวเท่านั้น ปรุงรสด้วยพริกไทยเกลือและน้ำตาลจากนั้นจึงนำมาผัดให้หอมก็จะได้ไส้ขนมเต่าที่พร้อมห่อแล้วล่ะครับ
ป้าครับอันนี้นี่ใช้แป้งอะไรครับป้า
ข้าวเหนียวค่ะ
แป้งข้าวเหนียว
น้ำตาลปี๊บ
และตามด้วย
หัวกะทิหน่อยๆ
นี่บางคนเขาก็ไม่ได้ใส่หัวกะทิใช่ไหมครับป้า
ไม่ได้ใส่โอ้ยโทษไม่ใส่
เออแต่ถ้าเป็นสูตรของป้าสมบูรณ์นี่ต้องมีนิดนึง
ต้องมีนิด
อ่า
เมื่อนวดแป้งจนได้ที่จากนั้นป้าสมบูรณ์ก็นำมาห่อไส้ให้มีความหนาสม่ำเสมอปั้นเป็นลูกกลมๆแล้วนำไปอัดใส่พิมพ์ไม้ที่มีลวดลายเป็นตัวเต่าซึ่งจังหวะนี้ต้องอาศัยแรงกระแทกกันสักหน่อยเพื่อให้ขนมเต่าหลุดออกมาจากแม่พิมพ์โดยสมบูรณ์ ด้วยการโขลก โขลกและโขลกอย่างนี้แหละครับ หลังจากได้เป็นตัวเต่าออกมาอย่างนี้แล้วจากนั้นนำไปนึ่งจนแป้งสุกก็เป็นอันว่าพร้อมเสิร์ฟได้แล้วครับ ตลอดช่วงเวลาที่ได้นั่งดูป้าสมบูรณ์ทำขนมเต่าในแต่ละขั้นตอนสิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นได้เลยก็คือว่าป้าสมบูรณ์จะอารมณ์ดีหัวเราะสนุกสนานตลอดเวลาไม่ต่างจากที่ป้าบอกตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่าขนมเต่านี่แหละคือเคล็ดลับของความสุข
โอ้ดูป้าอารมณ์ดีขำบ่อยมากเลยเนาะ
เอาจริงๆเดี๋ยวมันถ้าอยู่คนเดียวค่อยไม่มีงานทำมันเครียดนะ
เออ
เนี่ยทำไปอะไรไปเดี๋ยวคนมาซื้อบางทีมีคนอยู่ก็ลุกออกไปทำนู่นทำนี่อ่ะบางทีกล้วยเหลือ
เออ
<laughs> ห่อก็ต้มทำไม่นู่นนี่นี่อยู่อย่างนี้เนี่ย
แต่นอกจากเหตุผลของการได้ทำในสิ่งที่รักแล้วสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้ป้าสมบูรณ์ไม่ละทิ้งการทำขนมเต่านั่นเพราะนี่คือขนมประจำถิ่นที่เป็นความภาคภูมิใจของเขาสมอคอนซึ่งพี่กิตินักพัฒนาชุมชนผู้สนใจประวัติศาสตร์ท้องถิ่นได้เล่าให้ฟังว่า ในสมัยรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสต้นที่วัดไหลวัดใหญ่เลื่องชื่อของลพบุรีแม่ครัวแหลมกะลาซึ่งจัดว่ามีฝีมือทำอาหารในครั้งนั้นถูกเลือกให้ทำสำรับถวายครับ
คือชาวบ้านแหลมกะลาเนี่ยเป็นแม่ครัวเอกก็คือมีมีโยมคอน โยมนิ่มโยมสุกโยมป้อมโยมกวานโยมต่วนจะเป็นคนทำอาหารถวายรัชกาลที่ห้าโดยโดยทำสำรับเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านอย่างเช่นแกงบอนแกงบอนแกงเลียงหรือ หรือประเภทขนมก็เป็นเป็นพวกทองหยิบทองหยอดฝอยทองแล้วก็เป็นพวกขนมเต่า
ทำขนม ที่เคยถวายมหากษัตริย์เนี่ยเออแล้วเรายังคงแบบสืบทอดต่อมารู้สึกยังไงบ้างครับป้ามันเป็นยังไง
มันก็ภูมิใจเนาะ
อืม
เคยทำทำได้อะภูมิใจ
อืมอืม
จริงๆก็ยังทำว่าคนนี้ยังชมว่ากินอร่อยเขายังกินกันได้ เขาก็ต้องมาซื้อเรื่อยก็ทำไปทุกวันเนี่ยนอกจาก วันไหนทำไม่ไหวกันจะหยุด
อืม
คงจะไม่ผิดนักหากจะกล่าวว่าป้าสมบูรณ์คือแม่ครัวหัวป่าที่ทำให้คนรุ่นใหม่ น่าจะได้ทำความเข้าใจถึงประวัติศาสตร์ที่มาของท้องถิ่นซึ่งเปี่ยมด้วยเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจอันจะทำให้พวกเขารักหวงแหนและพร้อมจะอนุรักษ์และพัฒนาให้ทั้งของเก่าและของใหม่อยู่คู่กันไปได้อย่างยั่งยืนเหมือนกับที่ป้าสมบูรณ์กำลังทำให้ลูกหลานได้เห็นนั่นเองครับ
สำหรับช่วงบำรุงใจในสัปดาห์นี้นะครับคงจะเป็นคำถามที่อยู่ในใจของผู้สูงวัยหลายๆท่านนะครับว่าถ้าหากว่าอยู่ในครอบครัวใหญ่ๆอาจจะมีปัญหาในการอยู่ร่วมกันอาจจะกระทบกระทั่งกันบ้างจะทำอย่างไรที่จะทำให้การอยู่ร่วมกันนั้นมีความสุขนะครับพระอาจารย์ประสงค์ปริปุณโญมีคำตอบครับ
ที่โยมถามว่าอยู่อย่างไรให้มีความสุขเพราะว่าในบ้านอยู่กันแล้วไม่ค่อยมีความสุขเลยมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน อยู่เป็นประจำเรื่องนี้ดีจ้ะ วิธีการอยู่กันให้มีความสุขเอาง่ายๆเลยเนี่ยมีภาพประกอบด้วย การอยู่กันให้มีความสุขโยมดูครอบครัวนี้ครอบครัวนี้มีคุณพ่อ คุณแม่ ลูกชาย ลูกสะใภ้แล้วก็ไอ้ด่าง อยู่กันอย่างมีความสุขจ้ะ วันหนึ่งคุณแม่เกิดป่วย ลูกสะใภ้ก็ดูแลอย่างดีเลย คุณแม่ก็ค่อยๆแข็งแรงขึ้น ทุกเช้าลูกสะใภ้ก็เอาโจ๊กไปวาง แล้วคุณแม่ก็ทาน เช้าวันหนึ่งลูกสะใภ้เอาโจ๊กไป ปรากฏคุณแม่ยังหลับอยู่ ลูกสะใภ้จะปลุกก็เกรงใจ ก็เลยเอาวางไว้ที่โต๊ะข้างเตียง แล้วก็ออกไปทำธุระพักใหญ่ พอกลับมาอีกทีปรากฏว่าเห็นคุณแม่นั่งอยู่ โจ๊กเกลี้ยงชาม ลูกสะใภ้ก็ยิ้มแล้วก็พูดกับคุณแม่บอกว่า คุณแม่ขาโจ๊กเกลี้ยงชามเลย คุณแม่งงมองหน้าลูกสะใภ้แล้วก็บอกว่า แม่ยังไม่ได้ทานอะไรเลยจ้ะ ลูกสะใภ้ก็งง แต่ว่าเนื่องจากลูกสะใภ้เป็นคนช่างสังเกต คนโบราณบอกว่าไม่มีอะไรที่จะเกลี้ยงเท่ากับหมาเลีย พอมองปั๊บมันเกลี้ยงชามจริงๆ ลูกสะใภ้ก็เลยสำรวจนอกรอบห้อง พอมองรอบปั๊บเห็นไอ้ด่างนั่งกระดิกหางอยู่ ลูกสะใภ้รีบยกมือไหว้ คุณแม่ขาลูกขอโทษค่ะ เป็นความผิดของลูกเอง เมื่อกี้ลูกปิดประตูไม่เรียบร้อย ไอ้ด่างก็เลยเข้ามากินโจ๊กหมดลูกขอโทษ ลูกผิดเอง พอพูดปั๊บแม่รีบยกมือรับไหว้ แม่ขอโทษจ้า แม่ผิดเอง ปกติแม่ต้องตื่นแล้ว แต่เมื่อคืนเล่นไลน์ดึกไปหน่อย ก็เลยตื่นสายแม่ขอโทษ แม่ผิดเอง คุณพ่อนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ได้ยินรีบลุกขึ้นมาปุ๊บ พ่อขอโทษจ้า เป็นความผิดของพ่อเอง เมื่อกี้พ่อเห็นไอ้ด่างเข้ามาแล้ว แต่พ่ออ่านหนังสือพิมพ์เพลิน ก็เลยไม่ได้ลุกมาไล่มัน พ่อผิดเอง พ่อขอโทษ ลูกชายเข้ามาได้ยินพอดีก็เลยยกมือไหว้บอกว่า ผมขอโทษครับ เป็นความผิดของผมเอง ปกติตอนเช้าหน้าที่ของผมคือต้องพาไอ้ด่างไป Morning Walk ออกกำลังกาย เมื่อเช้าผมไม่ได้ทำหน้าที่ ผมผิดเอง งานนี้ปรากฏว่าไอ้ด่างงง คนนู้นก็ขอโทษ คนนี้ก็ขอโทษ คนนั้นก็ขอโทษ ทั้งทั้งที่เขาไม่ได้ผิด ผู้ที่ผิดจริงๆก็คือไอ้ด่าง แต่ด่างพูดไม่ได้ ถ้าด่างพูดได้ด่างจะพูดว่าอย่างไร ด่างขอโทษเป็นความผิดของด่างเอง ด่างรู้ว่าที่วางอยู่ในชามไม่ใช่เพชรดีกรี นะไม่ใช่อาหารหมา แต่ด่างทำใจไม่ได้เพราะว่ามันหอมนะงานนี้ด่างยอมรับผิดก็ด่างขอโทษ เห็นไหมว่าครอบครัวนี้ เขาสามารถอยู่กันได้อย่างมีความสุข ทีนี้ที่โยมอยู่กันแล้วมันเร่าร้อนมันมีปัญหามันทะเลาะกันเป็นเพราะอะไร เวลาเกิดมีปัญหาขึ้นปั๊บปั๊บแกนั่นละผิดแกนั่นละผิดแกนั่นละผิดเราโยนความผิดไปให้คนอื่นวิธีการง่ายๆก็คือน้อมรับความผิดแบบครัวครอบครัวนี้ถ้าใครอยากอยู่อย่างมีความสุขตั้งอกตั้งใจพนมมือพอเกิดปัญหาปั๊บรีบพนมมือ แล้วก็ว่าตามอาตมาโยมที่ดูรายการอยู่ช่วยพนมมือแล้วว่าตามอาตมา ด่างขอโทษ นะเวลาเกิดปัญหาปั๊บพูดคำนี้เลยด่างขอโทษ ไม่ได้ว่าโยมเป็นหมา แต่หมายถึงว่าชีวิตเราไม่ได้ขาวสะอาดบริสุทธิ์มันก็มีด่างมีพร้อยบ้างเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นผิดแล้วแก้ปราชญ์ท่านสรรเสริญแต่อย่าเพลินผิดบ่อยเป็นร้อยหนผิดแล้วแก้ทันควันนั้นยอดคนปัญญาชนผิดแน่แน่แค่หนเดียวขออนุโมทนาและขอเจริญพร
สำหรับลุยไม่รู้โรยวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่นะครับวันอาทิตย์พรุ่งนี้เช้านะครับ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง หกนาฬิกานะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ลุยไม่รู้โรย
ลุยเลยลุยไปตามใจเลยหากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้าประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น
Let's go, let's go, let's go.
ลุยรู้โรย